สวัสดีค่ะ Top Secret พลังงานความรักชาวราศีพฤษภ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิป อัปเดตสถานการณ์ คลิปนี้ มีพลังงานดึงดูดถึงคุณ ชาวราศีพฤษภ คุณจะมาชมคลิปนี้วันเวลาไหนก็ได้ ถ้าพลังงานสลับกับคุณของคุณไปสลับพลังงานกับเราเอง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นพลังงานที่ มียอดวิวสูงเป็นอันดับ2หมอแจนเลยทำ Top Secret ความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีพฤษภ เป็นการอธิบาย detail รายละเอียด คุณมาพบคลิปนี้ แปลว่า มีพลังงานไหลไปถึงคุณ ข้อความข่าวสารนี้อาจจะมีประโยชน์ถึงคุณ ถ้าชอบคลิปนี้สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้หมอแจนด้วย ขอบคุณ เราไปเริ่มกันเลย Top Secret ความรักชาวราศีพฤษภนะคะพลังงานของตัวคุณออกมานะคะ ราศีพฤษภ มีความมั่นใจในตนเอง 9ดาบออกมาตำแหน่ง2 3ได้9เหรียญ8ไม้ Death Magician 6ดาบ Queen of Wands 3เหรียญ ภาพรวมนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ไพ่ใต้สำรับ 6ถ้วย ภาพรวมนะคะ Top Secret ความรัก ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภพลังงานของคุณออกมานะคะ เป็น Energy ใบที่1ณสถานการณ์ตอนนี้นะคะสายสัญญาณ จิตวิญญาณ พลังงานของชาวพฤษภ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง นะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นั้นมันได้จบลงไปแล้ว เริ่มต้นกี่ครั้ง คุณก็นะคล้ายๆมันเป็นเหมือนการวน loop cycle แค่เปลี่ยนตัวแสดงละคร การพบเจอกับใครสักคนได้พูดติดต่อสื่อสาร ได้พูดคุยกับคนคนหนึ่ง คนคนนี้ติดต่อ กันผ่านงาน รู้สึกเขาเป็นคนที่ฉลาดใช้คำพูดเรารู้สึกประทับใจเราชอบคนที่เก่ง เราก็เลยเปิดโอกาสให้คนคนนี้ เรามีความรู้สึกอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ให้มันเป็นไปในอนาคต อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมีความซื่อสัตย์มีความรักให้กับเรา แต่เรากลับได้ สิ่งที่เรา ได้เจอมันเป็นเรื่องเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับมีความหึงหวงมีความไม่แน่นอนใจ เขาไม่ได้หยุดอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้เขาไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมามาหายหายไปไปกลับกลับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนะคะ ชีวิตคุณเป็นคล้ายๆสไตล์นี้หลายครั้งหลายรอบ บางคนชาวราศีพฤษภบางพลังงาน คุณปล่อยวาง เรื่องความรักความสัมพันธ์และณขณะนี้ ใช้สิ่งนี้เป็นบทเรียน วันเวลามันผ่านไปคุณจะใช้สิ่งนี้แหละเป็นตัวสอนบอกชีวิตจิตวิญญาณของคุณ ว่าเจอคนไม่ซื่อสัตย์เอาสิ่งนี้แหละที่เป็นสิ่งทุกข์เนี่ยนะ ก่อเกิด adapt apply สร้างเป็นงานสู่ความสำเร็จสร้างเป็นเงินสู่ความมั่นคงของคุณทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้ ตอนนี้คุณมีความมั่นคงในตนเองคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องเครียดวิตกกังวลและมันสามารถที่จะมองเห็นอนาคตหรือมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่พัฒนาไป ในระยะยาวที่แบบซื่อสัตย์นะ commitment หรือแต่งงานคุณต้องการความรักความสัมพันธ์แบบนั้นแต่ตอนนี้สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆคุณไม่ต้องย้อนไปนึกถึง มันแต่มีเรื่องเครียดวิตกกังวลนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะคะหมอเขาบอกเลยจากนี้ไปถ้าคุณได้มาชมคลิปนี้ การติดต่อสื่อสารจากคนเก่าหรืออะไรที่เป็นเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าถ้าจะกลับมามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี บางครั้งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้กลับมาแต่คุณย้อนวงโคจรที่ไปนึกหรือไปคิดนะคะซึ่งสิ่งนั้นมันไม่ได้ช่วยให้นะ สถานการณ์ดีขึ้นเหตุการณ์ดีขึ้นหรือชีวิตเราดีขึ้นมันมีแต่ความที่นอนไม่หลับมีความกลัวมีความวิตกกังวลทำให้เราไม่กล้าเปิดโอกาสที่จะไปเจอใครใหม่ ถ้ามีความรักใหม่กำลังเข้ามาหรือมีโอกาสใหม่หรือสิ่งใหม่มันก็ทำให้คุณกลัวหรือวิตกกังวลเพราะในอดีตเราเจอแต่คนที่ไม่ดีที่ไม่ซื่อสัตย์ มาเอาเปรียบนะเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ใช้คำพูดใช้วิธีการกับเราแล้วก็ไม่ซื่อสัตย์กับเรา นะแต่ตอนนี้ คุณสามารถเอาชนะความหวาดกลัวหรือความลังเลใจ ตัดสินใจจบหรือเดินออกจากความสัมพันธ์ที่คุณเห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่มีดีเทลหรือ เขาคนนี้ไม่สามารถพัฒนาความรักแบบซื่อสัตย์ไปในอนาคตหรือไม่สามารถที่จะแต่งงานหรือไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะทาง กายภาพทางการดูแลทางความรักความสัมพันธ์ที่แบบโรแมนติกหรือให้คำตอบอะไรในความรักความสัมพันธ์ได้นะคุณเข้าใจ นะคุณเข้าใจแล้ว คุณตัดจบบางสิ่งบางอย่าง มาเดี๋ยวเรามาดูว่า ทำไมไพ่ The Hierophant ถึงอยู่ตรงนั้นนะชาวราศีพฤษภเป็นไพ่พลังงานของคุณเองเลย ขอ clarify หน่อยค่ะ อันนี้หมอจะไม่เปิดไพ่ไปข้างหน้านะคะเพราะว่า มันบางครั้งไพ่สำหรับเนี่ยที่ใช้ clarify เนี่ยมันเป็นภาพ ซึ่ง มันไม่ผ่านกฎ YouTube นะคะเพื่อนๆเข้าใจนะเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังแล้วกันฟังไปแค่เสียงแล้วกันนะ คุณเจอใครบางคนนะคะบางทีชาวพฤษภคุณอาจจะไปเจอใคร energy ที่เหมือนคุณก็ได้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะคะ energy คือพลังงานอันนี้คือ คนคนนี้ไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะคะหรือ คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณที่คุณไปข้องเกี่ยวนะคะหมอขอพูดแบบนี้ดีกว่า คนที่คุณไปข้องเกี่ยวมันทำให้คุณเนี่ยนะ เสีย นะเสียอะไรคะเสียเงินเสียโอกาสสิ่งที่ทุ่มเทไปสิ่งที่เราให้เขาไป นะมันขาดทุนมันไม่คุ้มค่าและก็ในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ อ่ะดูต่อทำไมเก้าดาบถึงอยู่ตรงนี้คะ คนคนนี้ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control ความสัมพันธ์ เขาไม่อยากลง detail ในรายละเอียดของความสัมพันธ์เขาอยากได้ความสบายใจเขาไม่ชอบเรื่องเครียดเรื่องซีเรียสเขาไม่อยากให้คุณไป เขาไม่อยากได้ commitment คนที่คุณไปเจอเขาไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องไปดูแลหรือให้คุณแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือผูกมัดผูกพันคนคนนี้ไม่ต้องการให้ใครควบคุม control คือเขาไม่ต้องการแต่งงาน นะใครจะดีกับเขาเขารับได้หมดแต่เขาไม่ให้ใครเป็นตัวจริงหรือเขาจะให้ใครหลายคนเนี่ยเข้ามาหาเขาได้คือเขาอยากให้ใครเอาอกเอาใจแต่เขาไม่สามารถเอาอกเอาใจใครได้แค่คนเดียวเขาไม่ทำสิ่งนั้นกับคนอื่นเขาเป็นคนที่รับอย่างเดียวนะ คนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากมีความหลงตัวเองนะในพลังงานไพ่เก้าดาบ มันเป็นโชคชะตาแหละที่คุณต้องเรียนรู้กับคนคนนี้ นะคะคนที่ไม่อยากให้คุณควบคุม control และเขานิสัย ใช้คำพูดและการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณได้เจอคนคนนี้แล้วคุณได้เรียนรู้กับรักตัวเองหรือเราไม่จำเป็นจะต้อง ใจดีกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณหรือยังไม่ commitment นะ9เหรียญนะ คุณมีความมั่นใจในตนเอง คุณสุขสบายเวลาที่คุณโสดนะคุณมีเงินใช้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณร่ำรวยทั้งผู้หญิงผู้ชาย9เหรียญทำไมอยู่ตรงนี้ การแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึก คนคนนี้เป็นคนที่หลงตัวเองนะคะเขาคิดว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปน่ะนะเพราะว่านะสิ่งนั้นเขาควรจะได้แต่เขาจะไม่ทำสิ่งนั้นให้คุณนะไม่ว่าคุณให้อะไรเขาก็แล้วแต่ให้ความรู้สึกให้เงินให้การดูแล take care แต่เขาไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้คุณคนคนนี้มีความหลงตัวเองและคนคนนี้ไม่ได้อยากแต่งงานไม่ได้อยาก commitment แต่อยากได้ความรู้สึกจากผู้อื่นอยากได้ข้าวของอยากได้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะมีพลังงานชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มาเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภบางคนบางพลังงาน บางคนอาจเป็นชาวต่างชาติเขาไม่อยากที่จะ เขาเรียกอะไรอะให้ความรู้สึกของเขาต่อคุณหรือให้เงินต่อคุณหรือเลี้ยงดูคุณในฐานะที่จะเป็นภรรยาหรือเป็นสามีหรืออะไรก็แล้วแต่คือคนคนนี้ไม่ต้องการที่จะแต่งงาน เขาคิดว่าสิ่งที่เขามีอยู่สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยดีแล้วมีความสุขเขาไม่ต้องการแต่งงานหรือมีครอบครัวหรือในอดีตคนคนนี้ นะคะในวัยเด็กเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ครอบครัว background เบื้องหลังของเขาเองยังไม่ได้เกิดการเยียวยาจิตใจเขาก็เลยไม่พร้อมดูแลใครหรือเขาแสดงออกซึ่งความรู้สึกไม่เป็น นะคะคุณไปเจอใครไม่รู้ว่าพฤษภนะคะThe Secret นะมาดูซิพลังงานนี้8ไม้ทำไมอยู่ตรงนี้ การตัดสินใจนะ คุณกำลังคิดว่าสิ่งนี้สิ่งที่คุณเจอเนี่ยนะได้ติดต่อสื่อสารกับคนคนนี้ผ่านงานหรือผ่านเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะมันเป็น energy ที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้เหมือนวิบากกรรมที่คุณกำลังเจอคุณคิดว่าคนคนนี้ นะคุณตัดสินคนคนนี้แล้วว่าคนคนนี้ไม่ดี นะฉันจะไปข้างหน้าฉันจะโฟกัสสิ่งใหม่ฉันจะโฟกัสงานฉันจะโฟกัสไปข้างหน้านะคุณเปิดโอกาสนะคุณได้เจอสิ่งใหม่ ตอนคุณเจอคนคนนี้คุณคิดว่าคนคนนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งใหม่ นะตอนแรกที่คุณเจอคุณคิดว่าคนนี้จะเป็นโอกาสใหม่สิ่งใหม่ที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แต่มันกลับตาลปัตรเป็นเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มาเช็คบิลคุณ ทำให้คุณน่ะนะตัดสินใจแล้วหรือเขาเรียกว่ามองคนคนนี้หรือตัดสินใจหรือมองคนคนนี้แล้วว่าคนคนนี้ไม่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำและไม่ทำให้ชีวิตคุณดีหรือมีชื่อเสียงขึ้นหรือมีความสุขหรือมีความสบายใจหรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จะไปข้างหน้าด้วยกันไม่มีอนาคตคุณก็เลยตัดสินใจนะไม่จบความสัมพันธ์8ไม้ไปถึง The Death นะทำไม The Death อยู่ตรงนี้คุณก็เลยจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่คุณโฟกัสหรือเล็งคนคนนี้ไว้คนเดียวแต่คนคนนี้ไม่ได้เล็งคุณคนเดียวนะคะเขารับคนทุกสถานการณ์ พลังงาน The Death นะคะเขาบอกว่า มีคนมีอีโก้สูง และไม่อยากลงทุนในความรักในความสัมพันธ์ มา clarify นะคะ เป็น energy พลังงานของ ความสัมพันธ์ที่มีการขัดแย้งมีการ conflict นะมองเห็นแต่ สิ่งหรือผลประโยชน์ที่เขาจะได้จากคุณนะคะพฤษภคนคนนี้ที่คุณไปเจอพอคุณรู้ทันคุณก็เลยตัดจบคนคนนี้ นะคะคนคนนี้คงรู้แหละว่าคุณรู้ทันแล้ว นะมา Magician นะแต่คนคนนี้หลายครั้งแล้วนะคะที่ คุณและเขา ไม่พยายามติดต่อสื่อสารแต่คนคนนี้ก็พยายาม เห็นคุณประสบความสำเร็จทางการงานการเงินเห็นคุณมีเงิน ก็พยายามจะเข้ามาติดต่อสื่อสารแต่สิ่งนี้แหละนะที่คุณเป็นคนตัดสินใจจบ อาจจะไม่ได้ ทะเลาะนะคะอาจจะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคุณตัดสินใจคุณตัดสินแล้วว่าคนคนนี้ไม่เหมาะในความสัมพันธ์นะคะ Magician ทำไมอยู่ตรงนั้นนะคะนักมายากลหรือ คนที่ใช้คำพูด ท่านผู้ชมคุณเป็นคนที่เก่งนะคะมองเห็นโอกาสทำงานทำเงินใช้คำพูดในการทำงานหาเงินทางโซเชียลออนไลน์ตอนนี้เมื่อคุณจบความรักความสัมพันธ์นี้คุณวิ่งไปที่ Magician คนคนนี้พอดีเห็นคุณประสบความสำเร็จมีเงินและคุณลงทุนอะไรเพิ่มนะคะด้วยศักยภาพของคุณราชินีไม้เท้านะคะวันเวลาที่ผ่านไปคนคนนี้หายจากคุณไปเขาคอยสอดแนมคุณพยายามที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นหรือโทรมาหาหรือแอบมองดูคุณอยู่ว่าคุณได้โอกาสใหม่นะคะเงินก้อนใหญ่ตอนนี้คุณกำลังได้สิ่งนี้เมื่อคุณจบพลังงานนี้ตอนนี้ที่คุณมาชมคลิปนี้คุณจบพลังงานกับคนคนนี้สิ่งที่หมอพูดไปตะกี้นี้ในความสัมพันธ์นี้ที่กำลังพูดอยู่คุณจบไปแล้วความสัมพันธ์กับคนคนนี้แต่มันยังมีสิ่งที่ทำให้คุณหรือเครียดหรือวิตกกังวล เราตัดสินใจจบแล้วนะคะแต่คนคนนี้ยังพยายามส่งพลังงานที่ทำไมคะมาเชื่อมโยงกับคุณเพื่อครอบคลุมบงการอะไรบางอย่างในความรู้สึกของคุณเพื่อจะให้คุณไปทำสิ่งนั้นที่เคยทำกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะให้สิ่งนั้นกับคุณไหมไม่นะคะมันเป็น energy ที่เชื่อมต่อนะคะเข้าใจไหมคะเป็นพลังงานอะที่เขาส่งมาและเราก็รับจากไพ่นี้นะคะนึกออกไหมแต่เขาอาจจะไม่ได้โทรหาคุณโดยตรงแต่เขา ใช้คลื่นพลังงานนะคะเหมือนคลื่นโทรจิตที่นึกถึงคุณว่าคุณเคยให้สิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรก็แล้วแต่ แต่คุณมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้วว่าความสัมพันธ์นี้คุณมีแต่ขาดทุน คุณเป็น9เหรียญเมื่อกี้หมอ clarify ได้4เหรียญเห็นไหมคะ9เหรียญหรือ4เหรียญหายไปอีก5เหรียญคุณคบคนนี้คุณขาดทุนในความสัมพันธ์มากเลย นะใครเจอแบบนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่าเออใช่หมอแจนเมื่อคุณจบจากคนคนนี้ปุ๊บนะ Magician คุณใช้สิ่งนี้แหละที่จบทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรการเรียนรู้ครั้งนี้ความสัมพันธ์นี้ความเจ็บปวดนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยนะ apply adapt apply นะคะใช้ความเจ็บปวดนะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณได้รับโอกาสคุณจะ ไปเจอเงินก้อนใหญ่นะคะด้วยความสามารถของคุณที่เอามาโฟกัสสิ่งนี้โอกาสใหม่นะเงินก้อนใหญ่โอกาสใหม่ความรักครั้งใหม่และคนที่จะนะมีอนาคตร่วมไปกับคุณคุณจะเจอคนใหม่นะพฤษภคุณฟังหมอให้ดีนะคะอันนี้คำนี้ที่หมอพูดไป อันนี้คือเป็น energy พลังงานอนาคตนะหลังจากที่คุณจบคนนี้แต่ณตอนนี้คุณจะสังเกตว่าเงินจะเข้ามาในกระเป๋าคุณเยอะกว่าเดิมตอบด้วยเม้นด้วยว่าเงินเข้าเยอะจริงค่ะหมอ นะจ๊ะพฤษภมาดูสิ6ดาบทำไมอยู่ตรงนี้ มีคนกำลังจะเข้ามาหาคุณ นะมีคนกำลังจะเข้ามาหาคุณสถานการณ์นี้นะจริงๆ6ดาบมันจะต้องเป็นเรือที่แล่นออกไปถูกไหมเพื่อนๆแต่อันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่คนนะจะแล่นเรือมา คนทางไกลหรือความรักความสัมพันธ์ก็ได้หรือโอกาสใหม่กำลังจะมาเทียบท่าคุณนะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะหรือความรักความสัมพันธ์นี้เกิดจากการเดินทางท่องเที่ยวโอเคไหมเดินทางท่องเที่ยวนะทางน้ำ การย้ายสถานที่อยู่ก็ได้ นะการเดินทางได้ มาดูซิหกดาบทำไมถึงอยู่ตรงนี้ วันเวลาผ่านไปมาจะช่วยเยียวยาจิตใจมีคนเอาความรักมาให้คุณจริงๆด้วย คนที่โรแมนติกแสดงออกซึ่งความรักแบบชัดเจน คนคนนี้จะเข้ามานะคะแล้วก็เขาก็จะบอกความรักความรู้สึกคุณแบบชัดเจนมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนชัดเจน แสดงออกชัดเจน มี passion กับเรา นะคะไม่ต้องกลัวเป็นคนตรงๆ มาดูซินะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาหาคุณ6ดาบแล้วนะตอนนี้คุณโฟกัสงานเงินของคุณนะคะแต่ Queen of Wands นี่มานะอาจจะเป็น energy ของ เกี่ยวข้องกับงานก็ได้นะเพราะว่ามันเชื่อมโยงมา3เหรียญ งานเรียน connection ใหม่หรือธุรกิจใหม่มี2ธุรกิจแล้วอยากเพิ่มธุรกิจที่3มาในรูปแบบ เพื่อนก็ได้นะคะเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมเรียนการเดินทางการไปสัมมนา พลังงานนี้ clarify ได้มา มีคนคนหนึ่งนะอายุน้อยพฤษภคุณจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณหมอไม่รู้นะอายุน้อยอาจจะหมายถึงว่าพลังงานของเขานะคะที่ แลดูแบบดูทันสมัยอะถ้าเป็นคนอายุเยอะก็คือคนคนนี้จะทำตัวไม่แก่ นะคะเป็นพลังงานที่เข้ามาหาคุณด้วย หลงนะหลงเสน่ห์นะอยากทำความรู้จักคุณ อยากจีบคุณนะคะและก็ สามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ไป ในระยะยาวที่ ซื่อสัตย์ที่ดีสิ่งที่คุณต้องการ นะคนนี้กำลังเข้ามานะดูดีๆ นะจ๊ะ พฤษภ เป็น energy ที่แบบ เข้ามาปุ๊บเขาจะบอกเลยขอคบหาดูใจมีโอกาสที่จะพัฒนาและเรียนรู้ไปถึงขั้น commitment หรือแต่งงานนะพฤษภแต่งงานตาม แต่งงานถูกต้องตามประเพณีนะคะ นะเนี่ย เดินทางท่องเที่ยวเดินทางอะไรสักอย่างที่คุณจะเจอ งานร่วมงานหรืองานใหม่หรือไปเรียนอะไรสถานที่นะคะ มาดูต่อสิ สามเหรียญ ความรักที่สามารถพัฒนาพร้อมทั้งมีความมั่นคงอ่ะถ้าพฤษภคุณต้องการ นะคะอย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองเราอย่าไป manifest คนที่ไม่ดีนะคะเราจะต้องเจอคนดีให้เรา manifest ใหม่ว่าฉันจะเจอคนที่ดีคู่ควรกับฉันรักฉันซื่อสัตย์แล้วก็มั่นคงจริงจังจริงจังและเขาเข้ากันสุดๆนะคะเขาจะเลือกคุณ มีการเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะที่สถานการณ์ที่ชัดเจนมากๆเลยขยายตรงนี้คือมีการเดินทางคนคนนี้จะพาคุณนะอาจจะมาหาคุณแล้วก็พาคุณเดินทางไปท่องเที่ยวไม่รู้ว่าไปเที่ยวทะเลด้วยกันไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือพาไปบ้านเขาไปที่ทำงานเขาหรืออะไรก็ได้นะคะการเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลได้สามารถเป็นคนต่างชาติได้หรือคนละศาสนานะสิ่งที่หมอเห็นนะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่และเขาคนนี้ชัดเจนมากๆเพราะว่าเขาอยากได้ความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่มันจบไปนะคะให้มันจบไปนะคะพฤษภนะสิ่งที่จบไปนะคะ6ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์เก่าหรือสิ่งเก่าๆในอดีตที่เคยจบไปแล้วนะคะขยาย energy นะ10ดาบนะเราไม่ควรไปนึกถึงมันแล้วมันจบแล้วมันจบไซเคิลความเจ็บปวดแล้วแสดงว่าในอดีตนะ6ถ้วยของคุณเนี่ยคุณเจอคนแต่ไม่ซื่อสัตย์และก็คนคนนี้ไม่ commitment และเขาก็หันหลังให้คุณเพราะคุณจะชัดเจนจริงจังเจอการผ่านเรียนหรือผ่านงาน มีผู้คนอยู่เยอะแยะมากมายในความสัมพันธ์นี้และ พอเราอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอนาคตกับเขาเขาก็หันหลังให้เราไม่จริงจังไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ เขาคบใครหลายคนเพื่อผลประโยชน์ของเขานะคะอันนี้อดีตเนี่ยคุณก็เลยเจอ10ดาบไปเนี่ยนะสิ่งนี้จบแล้ว นะ มาดูซิขอคำแนะนำ ให้พฤษภหน่อย ต่อไปจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะตอนนี้งานกับเงินคุณกำลังดี <coughs> และช่วงนี้คุณกำลังมีความมั่นใจในตัวเองคุณสามารถ apply ใช้สิ่งนี้แหละเป็นบทเรียนทำไมเขาถึงต้องให้คุณได้เจอสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้มันเป็นบทเรียนบางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้คุณเจอสิ่งนี้เพื่อให้คุณทำงานได้เก่งขึ้นดึงพลังงาน หรือความสามารถของคุณเนี่ยนะออกมาสร้างเม็ดงานเม็ดเงินแล้วก็ คนคนนี้ไม่เหมาะสมที่จะดูแลคือเป็นพลังงานที่ยังไม่เทียบเคียงกับคุณก็เลยไม่เหมาะสมที่จะดูแลหรือได้ ได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่เครียดหรือวิตกกังวลถ้าความรักความสัมพันธ์ที่เครียดหรือวิตกกังวลอย่างนี้และชีวิตเรานะคะคงจะไม่ต้องทำไม่มีความสุขหรือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะในชีวิตนี้แค่ความสัมพันธ์ก็เหนื่อยก็ยากแล้วนะคะ เราจะรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรา เขาคนนั้นไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่มีวุฒิภาวะที่จะดูแล take care ใครหรือแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกหรือการดูแล take care ดูแลเอาใจใส่เขาก็ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในชีวิตเราเราควรจบคุณคิดถูกมันเป็นสิ่งนี้แหละที่จะทำให้คุณหลุดจากพันธนาการสิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นวิบากหรือออกไปนะพลังงานเราจะเป็นอิสระตอนเยียวยาจิตใจสิทธิโชคชะตานะคะให้เราเดินไปข้างหน้าการเยียวยาจิตใจแล้วก็ปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากพันธนาการ The Death ความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยนะคะ จบไปออกไป นะคะพลังงาน The Death มาแล้วนะโอเค Judgment อีกทีหนึ่งใต้สำรับ Judgment ก็คือเราได้ตัดสินใจแล้วคำประกาศคำตัดสินจากเบื้องบนจากจักรวาลที่เกิดสถานการณ์นี้ให้คุณได้รับรู้รับทราบการตื่นรู้ว่าสิ่งใด ที่คุณควรให้ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะพลังงานประมาณนี้ การอ่านนะคะทั้งหมดนะเป็นการอ่านแบบ พลังงานภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงผู้หนึ่งผู้ใดเพราะขณะนี้หมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครแต่ถ้าเกิดใครเจอพลังงานนี้ นะคะหรืออยากจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล อยากได้คำปรึกษา การตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์หมอจะให้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะว่าโอเคหมอหนูกำลังเจอคนใหม่คนนี้ดีไหมต้องดูดวงส่วนตัวเพราะมันมี energy พลังงานคนใหม่ที่กำลังเข้ามาหรือเข้ามาแล้วนะคะปรึกษาหมอแจนได้ตอนนี้ยังมีคิวอยู่เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าคุณคิดว่า energy นี้มีประโยชน์สิ่งนี้มีประโยชน์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวพฤษภขอบคุณและสวัสดีค่ะ